สวัสดีครับผมพิมพ์กอ Channel นะครับ ผมจะมาเล่นเกม อะไรดีวะ Jurassic World นะครับผมจะมาเล่น Jurassic World จะเล่นเกม Jurassic World นะครับ ผมจะบอกจะมา ผมขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ชื่อ ผมจะแอปนี้นะครับ มันเด้งนะครับ มา หมากำลังหอนอยู่นะ ครับ หมากำลังหอนคือหมาม่อนกับหมาโมนะครับ เราจะ เก็บเลย ส่งข้อความมาเลยต่อ กันเด็กนี้ เลเวลสี่แล้วเด้อ ได้อินโดแรปเตอร์ครับและแรปเตอร์ ได้สิบห้า แรปเตอร์ หมากำลังทุบกันครับชื่อหมาม่อนกับหมานโมครับ มา มีเด็กมีเด็กบ้ากำลังหัวเราะ หมากำลังกัดกันอยู่ จะตีมันก่อนเจ้าหมาโง่ ไปฉีกปากมันก่อน โคตรดังเลยนะครับหมามันกัดกันนะ เด็กเด็กหนึ่งอะยังพูดอยู่ชื่อว่าเด็กเด็กชื่อชื่อว่าพี่ล็อกเกอร์ Channel จ้ะครับ พี่ล็อกเกอร์ Channel กำลังพูดกับผมอยู่ ใช่ไหม
เขาได้ เคสออกก่อน เสียง
มันไม่โอเคหรอก อุ้ยเอาถอดไม่ได้ แรปเตอร์ ยูตาแรปเตอร์
น่าสงสารโลก ผมเราไม่มีใครที่เฮาได้ เนาะ
อ่ะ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  เอ่อ เนื้ออยู่น้อยนะ แล้วผมจะไม่ไปต่อสู้กัน ผมมีตัวที่เหมือนกันนี่อืม ผมจะไปฉี่ปากหนานะคะ
สู้กับ
ยูท่าแรปเตอร์ผสมกับ เฮ้ยเจ็บว่ะ มันมันมัน เอาปอกออกขึ้น
โอ้โหบอก อ่า อ่า
เสียงไม่เข้า
ขอยาก
ต้องต้องไวเข้าโหมด
ร้อย ไม่ต้องขอ
ผมเสียงไม่เข้า
ไม่ไม่เป็นเลยก็
โอเค ขอฟรีฟาร์มเลย ขอพักอีก ครับ กัดหนึ่งที
เสียงมันขับเป็นไป
เอา แพ้อีกแล้ว
แล้วก็มาตัดเคสอีกน่าสงสารเคส เคสโดนกัด
เขาเป็นยูท่าแรปเตอร์ สู้ใครกันได้ อย่าอย่ายูท่าแรปเตอร์ ทำนั่น โอ้โห ทำไม่ตาย รับอ้ำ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 อะไร เลเวลห้าแล้ว เพียงแค่ฉันนั้นคงไม่รู้จะไปจะคิดจะนอนไปเท่าไหร่ อ่า อืมเจอเจอ มารบกวน
มารบกวน
จะนายจะนนทกอยู่หลังเข้าข้ามมันนางหรอ แม่ไม่รบกวนมั่งเหรอ
โมบอกว่ามันรบกวนผมอ่ะ
ที่เยอะอันไปมาก
มันโคตรใหญ่ไอ้น่ะตัวดำ
ตูดดำปิดปี
หมาหมามันก็น่ากลัวเลย แต่แต่หมา
ผมจะเอาดูท่าด็อกเตอร์ไปทาง จับเรียนอยู่ จะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซอมัน นะครับ นี่โมซาซอผสมจระเข้ หมามันรบกวนอีกแล้ว แต่แล้ว ก็ไม่ได้
วัด ลง
มันไม่ดู แม่ไม่ดูมั้งเหรอ
อ่ะ
เจ็ดกึ่งโคดาเชีย
เตี้ยม อุ้ยคือกับคือคอสั้น
ยาว
แต่ของจริงอะคอยาวแต่ในเกมคอสั้นลองวัดดู
ยาว นี่อ่ะเท่านี้เท่านี้อ่ะ
แต่นี่คือของจริงเลย สูงกว่าไททันบูเบอริอีก
คุณผลิตต่อ
บูเบอริแค่สิบหกเมตรเองเออเออใช่ สิบหกเมตรเอง ไม่สูงเท่าไหร่
ห้าร้อย
มา
มอนถึงสามร้อยเอง โอ้ยา เดี๋ยวเขาจะเอาขึ้นเราจะแปลงร่าง นะ มาดูกัน มามาครับวีเล็ก
แบบเหลืออยู่สิบห้า
ครับตาย แต่แล้วคอยาว
วิกตอรี่ด้วยนะ
วัวอะไร
เก่งเก่งเก่งใช้ได้
อะไรวีเล็กเนาะ
วิกตอรี่ แล้วแก
มันก็ติดบ้ากับบาโซ่พนาจารย์ ผลิต โอเคฉันเรื่อง
โอ้ยตายเลย วันจันทร์มัวทำอะไรบ้างเนี่ย วันจันทร์มัวไปโรงเรียนนะ
ไป
พี่ไม่ไป
ทำไม
อังคารไปวันพุธไม่ไปพฤหัสไปวันศุกร์ไม่ไป
ทำไม
เสาร์ไม่ไปอาทิตย์ไม่ไป
ทำไม
พี่จะโดดเรียน
เฮ้ย
เอาจริงจะโดดเรียนเราเล่นนะพี่เขาให้หยุดอ่านหนังสือแต่พี่จะหยุดจะหยุดอ่านเล่นเกมเอ้ยไม่ใช่อ่านหนังสือ
จะหยุดอ่านเล่นเกม
อืม ผู้ชายอ่ะห้องห้องทั้งห้องอ่ะโอ้โหยัง มันโคตรเก่งกันเลยอ่ะได้คะแนนได้คะแนนสามสิบกว่าของพี่ได้สามสิบหก
ยิง
คะแนนเต็มสี่สิบไป คะแนนพิซซ่าเดี๋ยวโมก็ได้สอบ
อ๋อทำพิซซ่าใช่ไหม
คะแนนพิซซ่าเอาไว้สอบเดี๋ยวมหนึ่งโมได้สอบอ่ะ
ชอบคืออะไรอ่ะ
มันต้องมันต้องยี่สิบสี่คะแนนขึ้นแต่พี่ได้สามหกคะแนน
อ่ะ
อืม
ยี่สิบสี่คะแนนขึ้น
อืมใช่ครับ
แล้วพอ